TECNO Mobile เปิดตัวกล้อง Telescopic Macro บนสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลก เน้นซูมไกลภาพชัด และถ่ายใกล้ได้ในเลนส์เดียว ช่วงปลายปีที่ผ่านมาทาง TECNO Mobile ได้ประกาศจับมือกับทางซัมซุงล่าสุดทาง TECNO Mobile ก็ได้เปิดตัวเทคโนโลยีกล้อง Telescopic Macro Lens สำหรับสมาร์ทโฟนอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยได้ร่วมพัฒนากับทางซัมซุงซึ่ง Telescopic Macro Lens เป็นเลนส์กล้องสมาร์ทโฟนที่เน้นในด้านการซูมภาพ และการถ่ายภาพระยะใกล้ในเลนส์เดียว โดยจะรองรับการซูมภาพแบบ optical แบบไม่เสียรายละเอียดที่ 5 เท่า พร้อมถ่ายภาพวัตถุในระยะใกล้ได้ด้วยกลไกเลนส์ที่ยื่นออกไปจากตัวเครื่องครับ โดยไม่ต้องขยับไปใกล้ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขว่าระยะกี่เซนติเมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเผยมาว่าสมาร์ทโฟนรุ่นไหนของทาง TECNO Mobile ที่จะได้ใช้เลนส์เทคโนโลยีนี้นะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ